ลอย dhamma mata ลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนามาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะชวนท่านผู้ชมไปกราบพระดีไปศึกษาหลักธรรมะจากผู้ปฏิบัติธรรมที่สนใจอย่างดีแล้วก็ไปหาหนังสือธรรมะดีๆอ่านกันนะครับ ท่านผู้ชมครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านรู้สึกว่าท่านมีปัญหามีความทุกข์เบื่อเครียด อะไรต่างๆในชีวิตบ้างหรือเปล่าครับรายการนี้จะช่วยหาวิธีการให้ท่านแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตกันนะครับ พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาในชีวิตเรื่องของการฝึกจิต การฝึกสมาธิจะเป็นเครื่องช่วยให้จิตใจของเรานิ่งสงบได้ แต่หลายท่านที่ฝึกจิตแล้วก็มีความรู้สึกว่าจิตไม่อยู่กับที่จิตฟุ้งซ่านนั่นนะครับเราจะทำกันอย่างไรดีท่านชยสาโรแห่งวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีท่านจะให้แนวคิดในเรื่องของการฝึกจิตเพื่อไม่ให้จิตเราฟุ้งซ่านกันต่อไปนะครับ
ความฟุ้งซ่านนี่ มันต้องดูที่ต้นเหตุด้วยนะ
ครับ
ในชีวิตประจำวัน ถ้าว่าในชีวิตประจำวันแล้วก็ปล่อยจิต ไปตามอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ก็ยากที่จะจิตใจจะยอมสงบในเวลาที่เราได้นั่งสมาธิเพราะว่า จิตใจเผลอเรอในชีวิตประจำวันกับจิตใจที่เรามาฝึกในเวลาเรานั่งสมาธิจิตใจอันเดียวกัน ฉะนั้นนะ เรื่องอินทรีย์สังวรเรื่องความสำรวม สังวรในชีวิตประจำวันจึงมีความสำคัญมากเหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องพยายาม ควบคุม ตาหู จมูกลิ้นกายใจในชีวิตประจำวันแล้วเรื่องหนึ่งที่จะมีผลมาก ก็คือการพูด เรื่องการพูดเพ้อเจ้อในชีวิตประจำวันเรื่องไร้แก่นสารสาระ อันนี้มันก็ทำให้จิตเศร้าหมอง เราเมื่อเรามานั่งสมาธิ มักจะมีเรื่องเก่า สิ่งเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เขาไม่ความหมายยังไงเขาว่าเราหรือเปล่าที่เขาพูดอย่างนั้นน่าเกลียดอะไรนะคือมันจะเป็นของเก่าที่มันจะยังค้างอยู่ในใจ ฉะนั้นถ้าเราก็ ค่อยๆปล่อยวางค่อยๆชำระ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่มันเหลือไว้ที่จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่านในระหว่างการปฏิบัติก็น้อยลง แต่ หลักการ สำคัญในการฝึกจิตในเบื้องต้น คือเผลอแล้วดึงกลับมาเผลอแล้วดึงกลับมามันคือไม่มีเคล็ดลับไม่มีอะไรพิเศษฮะคือมันแค่นี้เองฮะแต่ว่าแค่นี้เองแต่ว่ามันทำยาก
ไม่มีเคล็ดลับอะไร ครับ ทำยาก
แต่ต้อง พอใจทำ แล้วก็ ไม่ต้องสู้กับความคิดนะฮะอย่าไปมองความคิดเป็นศัตรูหรือเป็นมาร มันควรมองเหมือนกับคนมาขายของตามหมู่บ้านเขามาขอประตู เราก็ไม่ต้องการของเขาเราก็บอกเขาว่า ไม่ต้องการนะครับ คือเราก็ ไม่ต้องไปด่าไปว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาสังขารก็เหมือนกันมันก็เกิดตามหน้าที่ของมัน จะไปโกรธมันทำไมจะไปหงุดหงิดมันทำไมถ้าเราไม่สำคัญมันหมายหรือไม่สนใจมันก็อยู่ไม่นานนะ
แต่สติต้องรู้เท่าทันตลอดเวลาถึงสิ่งที่จิตไปฟุ้งซ่านไป
ฮะ ใช่แล้วก็อยู่นี่แค่ความคิด
ครับ
เราก็รู้ความคิดก็สักแต่ว่าความคิด มันก็ชวนให้เรา ปรุงแต่งนี่แล้วแต่เราก็ เห็นว่าการคิดปรุงแต่งการวิ่งไปตามอารมณ์นี้ไม่เกิดประโยชน์ คิดอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งเดือนทั้งชาติมันก็ไม่ได้กำไรอะไรฮะ มันก็
นั่งสมาธิก็ทุกข์กันนะไม่ใช่ทำให้พ้นทุกข์เลยครับอย่างนั้น ถ้ามัวแต่คิดก็เลย
มัวแต่คิดก็ไม่ได้พ้นทุกข์มันก็
<laughs> ครับ
ยิ่งเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองให้มากขึ้น การระงับความคิดนั่นแหละเป็นทางไปสู่การดับความทุกข์ถ้าเรามีความจริงใจกับการปฏิบัติ ก็ต้องพร้อมที่จะ ตายนี่หมายถึงตายจากสิ่งที่ไม่มีเกณฑ์สารสาระ อันนี้แหละก็ ที่จะต้องกล้าหาญ
ท่านชยสาโรภิกขุได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าการพูดแต่น้อยพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์จะช่วยให้การฝึกจิตได้ดีทีเดียว ตอนนี้เราจะไปดูเรื่องการฝึกสมาธิอีกด้านหนึ่งนะครับกับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงที่สวนโมกขพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพูดถึงเรื่องของวิธีฝึกจิตโดยวิธีอานาปานสติกันอยู่นะครับว่าเมื่อเราสามารถมองเห็นเรื่องของกฎอนิจจังทุกขังอนัตตากันจะทำให้เรามีความรู้สึกจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นเพื่อที่จะให้สู่จิตนั้นดับนิ่งสนิทอยู่กับที่นะครับแล้วเราจะอยู่ในสภาวะเช่นนี้ได้นานหรือไม่อย่างไรเป็นปัญหาของผู้ที่ฝึกจิตหลายคนทีเดียวท่านอาจารย์คุณรัญจวนจะตอบคำถามนี้กันนะครับ
เท่าที่พอใจ
ครับ
คำว่าเท่าที่พอใจเนี่ยน่าจะจดจ่ออยู่กับอาการของความรู้สึกว่าดับซึ่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงเนี่ย ให้นานจนกระทั่งเราแน่ใจว่ามันจะไม่ลุกโพลงขึ้นมาอีก คือไม่ลุกโพลงที่จะมาเอาโน่นเอานี่ขึ้นมาอีกให้เราอยู่กับไอ้ความดับอย่างนั้นอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปจนความดับมันชัดเอง แล้วจิตมันก็จะเพิ่มความว่าง
ครับ
มันยิ่งว่างยิ่งสะอาดยิ่งโปร่งยิ่งเกลี้ยงมันจะไม่มีอะไร และผลที่สุดมันก็จะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งซ้อนขึ้นมาซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย ของอานาปานสติคือขั้นที่16หรือขั้นที่4ของหมวดที่4นั่นก็คือความรู้สึก อยากสลัดคืนทุกอย่าง ที่แต่ก่อนนี้มันยึดมันเอาว่าเป็นของเราโดยเฉพาะตัวตนอันนี้ มันอยากสลัดคืนที่จริงมันก็ดับแล้วแต่ว่ามันยังรู้สึกว่า ยังอยากจะคืนไปให้หมด
คืนให้ธรรมชาติ
คืนให้ธรรมชาติซึ่งบัดนี้ใจมันชัดเจนว่าเจ้าของแท้ๆเนี่ยมันคือธรรมชาติ
ของเราแล้ว
ใช่มันไม่อยากตูแล้วไม่อยากโกงแล้วมันชัดมันดับซึ่งความอยากจะเอาแล้วเพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะสลัดคืน สลัดคืนนี่ก็ไม่ใช่ด้วยอาการเคลื่อนไหวของมือไม้อะไรแต่มันเป็นความรู้สึกข้างใน ที่มันว่างโปร่งเบาสบายแล้วก็มีแต่ความเป็นสุญญตาที่ท่านเรียกว่าจะมีสุญญตาวิหาร วิหารนี่แปลว่าเครื่องอยู่ นั่นก็คือมีความว่างเป็นเครื่องอยู่ คือว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากความจะเอาในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง เรียกว่าอยู่เหนือโลก โลกก็คงยังเป็นโลกที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยเราก็ยังเดินอยู่ในโลกเนี่ยไอ้ร่างกายแต่ใจมันจะอยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลกอยู่เหนือจากความจะเอาอย่างที่คนอื่นเขาเอาอยู่เหนือจากการติดสิ่งคู่ซ้ายขวาได้เสียบวกลบ แล้วก็อยู่เหนือจากความอยากจะเอาอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้อยู่เหนือความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงโดยเฉพาะความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่เป็นอิสระอย่างยิ่งเป็นการปลดเปลื้องจิต ที่เคยอยู่ในความเขลาของอวิชชา บัดนี้ก็จะเต็มไปด้วยวิชชา คือปัญญาที่เป็นแสงสว่างมันจะมองไปทางไหนอะไรจะเกิดขึ้นจะผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันรู้ว่ามันเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเองคือตถตา มันเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองก็คือมันมีแต่เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรนอกจากนี้และสุดท้ายก็ไม่มีตัวตนให้ยึดมั่นถือมั่นจริงๆใจมันจะชัดอยู่อย่างนี้ก็ดูไอ้อาการที่เกิดขึ้นในจิตเนี่ยทุกขณะที่หายใจเข้าและหายใจออก แล้วก็ควรจะต้องดูอยู่อย่างนี้จนตลอดชีวิต ตลอดชีวิตเพื่อว่าเหมือนกับอย่างที่กระจกที่เราเช็ดสะอาดแล้วเนี่ยนะคะแต่บางครั้งมันก็อาจจะมีฝุ่นมีละอองปลิวมาเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดเสมอ
พิจารณาใหม่
ไม่ต้องพิจารณาใหม่ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ทุกวันก็เป็นการปัดฝุ่นปัดละอองทุกวันจนกระทั่งเป็นจิตที่ดับสนิท ดับสนิทสลัดคืนอย่างสิ้นเชิง แล้วถ้าเป็นได้อย่างนี้ก็หมายความว่ามันจะมีแต่ความ สุขที่แท้จริงคือเป็นความสุขสงบเย็น แล้วมันก็เป็นจิตที่จะไม่กลับไปอีกแล้วจะไม่กลับคืนไปสู่หนทางเดิมที่เคยได้เดินมาด้วยความร้อนมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ถ้าพูดง่ายๆตามคำของในทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นจิตที่เป็นนิพพาน เพราะว่าคงจำได้ว่านิพพานแปลว่าเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
นิพพานแปลว่าเย็น ทีนี้ความเย็นของนิพพานก็คือเย็นอย่างนี้ เพราะมันเกิดจากเห็น อนิจจังทุกขังจนเห็นอนัตตาแล้วก็เกิดวิราคะจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงแล้วก็เกิดนิโรธะคือความดับจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงแล้วผลที่สุดก็สลัดคืนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เบาสิ
ครับ
มันก็เบามันไม่มีอะไรแบกมันจึงมีแต่ความว่าง ความว่างความเย็นความสบายความเป็นอิสระ แล้วนี่ก็คือจิตเย็นที่จะอยู่แต่ตรงกลาง ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาอีกต่อไป เป็นจิตที่เป็นอิสระอย่างยิ่ง และนี่ก็เป็นสิทธิของมนุษยชนที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีได้ แล้วก็เป็นได้
แต่ต้องทำด้วยตัวเอง
แน่นอนไม่มีขาย แล้วก็ไม่มีจ้างใครทำให้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการรวยอย่างนี้มันจึงเป็นการรวยที่ประเสริฐ คือเป็นความมั่งคั่งที่ประเสริฐไม่อยากใช้คำว่ารวยเรียกเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยมีความเป็นเศรษฐีที่ประเสริฐ เพราะว่ามันภาคภูมิได้ว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเองมีเองเป็นเองไม่ใช่ใครทำให้ แล้วก็การรวยอย่างนี้เป็นการรวยที่พร้อมจะให้คนอื่นด้วย แล้วก็ที่วิเศษกว่านั้นก็คือไม่มีโจรที่ไหนจะมาจี้มาปล้นเอาไปได้เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะสถิตอยู่ภายในจิตใจอยู่เป็นนิจนิรันดร์ ถ้าสามารถกระทำได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ตามลำดับของการปฏิบัติอานาปานสติจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อความสุขสงบเย็นจนถึงที่สุด และเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แต่ต้องปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง แล้วจะเห็นผลเองนี่ก็จะพบพร้อมทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทซึ่งเป็นกฎอิทัปปัจจยตาซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ
ถ้าว่าท่านอยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่ประเสริฐด้วยวิธีของการฝึกจิตอย่างนี้ก็ เดินเข้ามาสู่เส้นทางของการฝึกจิตด้วยวิธีอานาปานสติกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมหลายท่านที่อาจจะไม่ได้ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ ถ้าหากจะรู้ว่าวิธีของการฝึกจิตด้วยวิธีอานาปานสติทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงจะสรุปให้เราฟังทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อานาปานสติก็เป็นวิธีของการฝึกปฏิบัติสมาธิวิธีหนึ่ง ด้วยการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด ที่คำว่าเป็นเครื่องกำหนดก็คือเป็นเครื่องผูกจิต เพราะว่าจิตที่มันวุ่นวายระส่ำระสายเนี่ยก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเปรียบเหมือนลิง เหมือนลิงเถื่อน ลิงเถื่อนลิงป่าหรือแม้ก็ช้างป่าม้าป่าอะไรที่มันป่าป่าที่มันเถื่อนมันพยศร้ายมันแผลงฤทธิ์มันไม่ยอมอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกมันให้เชื่องก็ต้องมีอะไรผูกมัน เช่นเดียวกับจิตเถื่อน ที่มันวิ่งว่อนเนี่ยทีนี้สำหรับเมื่อมาฝึกแบบอานาปานสติเราก็จะใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องผูกจิต นั่นก็คือดึงจิตที่วุ่นวายเร่ร่อนไปเนี่ยให้มาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าลมหายใจไปไหนก็ให้จิตตามไปด้วยทีนี้จิตไม่มีตัวตนก็คือเอาความรู้สึกเนี่ยตามมันไป ไม่ว่าลมหายใจมันจะไปไหนมันจะออกข้างนอกก็ตามข้างนอกมันเข้าข้างในก็ตามข้างในมันจะอยู่ตรงไหนหยุดตรงไหนตามมาทุกอย่าง ถ้าว่าจิตมันตามอยู่กับลมหายใจอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ามันเป็นจิตที่ถูกผูกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็ดิ้นไม่ได้ดิ้นรนซุกซนแผลงฤทธิ์ไม่ได้ใช่ไหมคะนี่ก็คือทำจิตนั้นให้เป็นสมาธิแล้วมันก็จะสงบนิ่ง ฉะนั้นการที่มาฝึกอานาปานสติก็เราก็เป็นวิธีการฝึกสมาธิด้วยการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนดหรือเป็นเครื่องผูกจิต เพื่อฝึกจิตที่มันเถื่อนนั้นให้เป็นจิตที่เชื่อง ทีนี้เมื่อเราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนดหรือเป็นอาวุธในการฝึกปฏิบัติเราก็ต้องรู้จักเรื่องของลมหายใจคือศึกษาเรื่องของลมหายใจให้ละเอียดชัดเจนทุกแง่ทุกมุมให้รู้ว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์แล้วก็มีสิ่งที่จะเอามาใช้ได้โอกาสไหนเมื่อไหร่อย่างไร ทีนี้ก็เป็นการปฏิบัติในหมวดที่หนึ่ง ซึ่งจากหมวดที่หนึ่งอันเนี้ยเราก็จะเน้นที่การศึกษาเรื่องกายลม กายลมที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งกายและแต่ว่าลมหายใจจะเป็นลักษณะอย่างใดมันก็จะทำให้กายเนี่ย มีลักษณะอาการตามลักษณะของลมหายใจ เช่นลมหายใจยาวสบายกายนี่มันก็ผ่อนคลายเยือกเย็นผ่องใส ถ้าลมหายใจหอบเหนื่อยชันกระชั้นลมหายใจกายนี่มันก็พลอยเหนื่อยพลอยกระสับกระส่ายไม่สบายไปด้วยฉะนั้นหมวดที่หนึ่งก็คือ ศึกษาจนรู้ว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นกายสังขารคือปรุงแต่งกายแล้วก็ควบคุมลมหายใจให้สงบระงับ เสร็จแล้วก็มาศึกษาหมวดที่สองเวทนาซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญว่าให้รู้จักว่าเวทนานี่คือสิ่งที่ปรุงแต่งจิต แล้วก็มีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นทาสหมุนไปตามกำลังของเวทนา เจ้าพระคุณท่านอาจารย์สนโมกท่านถึงบอกว่าผู้ใดควบคุมเวทนาได้จะควบคุมโลกได้คือโลกของความวุ่นวายของจิตเนี่ยเอาไว้ใต้เท้าเลยใช่ละเพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาจนเห็นว่าเวทนานี้เป็นมายา มันเป็นมายาที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เคยอยู่นานเลยสักอย่างเดียวและเสร็จแล้วก็ควบคุมเวทนานี้ให้สงบระงับทุกอย่างทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาเสร็จแล้วเราก็จะไปถึงหมวด3หมวด3ซึ่งจะศึกษาเรื่องของจิต ให้รู้จักว่าจิตนี้มันมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยจุดเด่นอย่างไรที่เราควรจะพัฒนาจิตและจะพัฒนาด้วยวิธีใดจิตนี้จึงจะเป็นจิตที่สงบ แล้วก็ความสงบนี้ยังจะสงบได้อีกไหมพอเราพัฒนาจิตจนเราพอใจเราก็ทดสอบกำลังจิต ว่าเราจะควบคุมบังคับจิตให้เป็นจิตที่เริงรื่นบันเทิงปราโมทย์บ้างให้เป็นจิตที่นิ่งดิ่งเป็นสมาธิบ้างให้เป็นจิตที่ ปลดเปลื้องเป็นอิสระบ้างทำได้ไหมถ้าทำได้ก็พร้อมที่จะใคร่ครวญทำคือวิปัสสนาในหมวดที่4ธรรมานุปัสสนาภาวนาใคร่ครวญจนเห็นชัดในความเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนผลที่สุดจนเกิดวิราคะจางคลายไม่รู้จะเอาอะไรกับมัน พอไม่รู้จะเอาอะไรกับมันแล้วผลที่สุดมันก็เลย หยุด หยุดคือดับดับทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาอะไรอีกเลยพอดับเสร็จแล้ว ก็อยู่กับไอ้ความดับจ้องอยู่ความดับทุกลมหายใจเข้าออกจนผลที่สุดก็ สลัดคืนไม่เอาอะไรเลยจิตมันก็ถึงซึ่งความว่างอยู่กับสุญญตาเป็นจิตที่เป็นอิสระแล้วก็มีความเยือกเย็นเป็นนิพพานทุกกาลเวลา ถ้าสามารถทำได้ตามนี้นะคะถ้าทำไม่ได้อย่ามาต่อว่า
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือวิธีฝึกจิตโดยวิธีอานาปานสติกับท่านอาจารย์คุณรัญจวน อินทรกำแหงนะครับซึ่งจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถฝึกจิตโดยวิธีลัดตัดตรงได้นะครับถ้าสนใจก็ลองใช้วิธีอานาปานสติกันดูนะครับ สำหรับหนังสือเล่มที่ผมถืออยู่นี้คือหนังสือที่มีชื่อว่าผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรม ในสังคมของเราทุกวันนี้ผู้หญิงหันมาฝึกจิตมาปฏิบัติธรรมกันมากทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจว่า ท่านจะปฏิบัติอย่างไรนั้นก็ลองหาหนังสือเล่มนี้อ่านกันได้นะครับซึ่งคุณไพลิน ลุงรัตน์จะแนะนำให้เราได้ฟังกันต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการแนะนำหนังสือธรรมะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีหนังสือเล่มเล็กๆบางๆน่ารักมากนะคะชื่อว่าผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรมของท่านดุษฎีเมธังกโรมาฝากกันนะคะ ท่านดุษฎีจริงๆเขียนหนังสือไว้หลายเล่มด้วยกันนะคะแต่ว่าที่แนะนำเล่มนี้นำหนังสือเล่มนี้มาพูดถึงเนี่ยเพราะว่า ผู้หญิงในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะคะสนใจเรื่องของธรรมะมากเป็นพิเศษแล้วก็มักจะมีคำกล่าวถึงผู้หญิงเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะคะว่า ไป ตามพระหรือว่าไปทำให้เกิดความเสื่อมเสียในทางศาสนาหรือว่าอะไรกันแน่นะคะท่านดุษฎีก็ได้อธิบายชี้แจงเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของผู้หญิงเอาไว้นะคะว่า ได้มีขั้นตอนความเป็นมาอย่างไรท่านได้พูดถึงเรื่องของการยอมรับผู้หญิงในพุทธศาสนานะคะตั้งแต่โบราณกาล โดยพูดถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าครั้งแรกเนี่ยไม่ยอมให้ผู้หญิงเป็นภิกษุณีนะคะและตอนหลังก็ยอมเพราะว่าพระอานนท์ถามว่า ผู้หญิงเนี่ยถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยบรรลุธรรมได้ไหม ท่านพระพุทธเจ้าท่านก็ตอบว่าบรรลุธรรมได้เมื่อบรรลุธรรมได้ในที่สุดท่านก็เลยต้องยอมให้ผู้หญิงนั้น บวชเป็นภิกษุณีได้นะคะแต่ว่าก็ยังมีกฎมากกว่าพระสงฆ์อยู่ดีนะคะเพราะว่าผู้หญิงนั้นจะต้องปฏิบัติพระภิกษุณีนั้นเนี่ยจะมีกฎถึง311ข้อแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย มีคำบัญญัติไว้นะคะบอกว่า แม้พระภิกษุณีซึ่งบวชมา100 ปีก็ยังต้องไหว้พระสงฆ์ซึ่งบวชเพียง1วันเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็น ความแตกต่างแต่ว่า ท่านดุษฎีท่านก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าไม่ว่าจะมีข้อบัญญัติอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือว่าผู้หญิงนั้นเป็นผู้ที่ สนับสนุนส่งเสริมพุทธศาสนามากทั้งในแง่ที่เป็นฝ่ายของผู้ที่ใส่บาตรนะคะท่านบอกว่าตั้งแต่คนที่ใส่บาตรเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่คนที่ทำครัวก็เป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะคะและผู้หญิงจะทำอย่างไรจึงจะสามารถปฏิบัติธรรมได้อย่าง ตลอดรอดฝั่งนะคะจะทำอย่างไรจึงจะเป็นผู้ที่สงบ รำงับได้นะคะท่านก็เขียนให้ชี้แนวทางเอาไว้นะคะท่านชี้ให้เห็นว่าความจริงแล้วไม่มีอะไรแตกต่างกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายแม้ว่าผู้หญิงจะมีลักษณะภาวะทางอารมณ์มากกว่าก็ตามนะคะแต่ว่าสามารถที่จะปฏิบัติได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หน้าที่ของผู้หญิงก็อย่างหนึ่งหน้าที่ของผู้ชายก็อย่างหนึ่งเมื่อถึงเวลาปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย ความเสมอภาคเท่าเทียมเหมือนกันนะคะไม่มีอะไรแตกต่างกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ไม่ใช่ยกหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมให้ฝ่ายชายแต่ว่าผู้หญิงเองก็จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติด้วยนะคะท่านก็เรียกว่าให้ข้อคิดนะคะให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะและแน่นอนที่สุดว่าท่านก็เหมือนกับที่องค์อื่นๆนะคะบอกไว้ว่าจะต้องยึดเอาเรื่องสติไว้เป็นสำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรมค่ะพบกันใหม่ค่ะ
หนังสือธรรมะดีๆกับคุณไพรินทร์รุ่งรัตน์นะครับทุกครั้งที่เจอกันคุณไพรินทร์ก็จะ นำหนังสือธรรมะดีๆมาเสนอให้ท่านได้ไปหาอ่านกันต่อไปนะครับซึ่งบางเล่มก็ท่านจะต้องไปซื้ออ่านเอาบางเล่มก็จะมีแจกในรายการนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะแนะนำหนังสือธรรมะดีๆหรือท่านที่มีปัญหาธรรมะใดๆอยากจะปรึกษากับท่านอาจารย์รัญจวนก็ส่งคำถามของท่านมาที่รายการธรรมะสนทนาตู้ปน 24-1122 ปท.รามคำแหงกรุงเทพ 10241 เวลาของธรรมะสนทนาครั้งนี้หมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ลอย dhamma mata ลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี